ถ้าเราเห็นแบบเหมือน resource ที่มันอยู่ข้างในหรือเห็นศักยภาพของตัวเราเองจริงๆอะ
ค่ะ
เราก็จะเชื่อมั่นว่าเราทำมันได้ อืมแล้วมันก็มันก็ไม่ต้องร้องขอจากใครไม่ต้องการคำคำตัดสินจากคนอื่นไม่ต้องการ choice ไม่ต้องการการยืนยันจากคนอื่นเพื่อมาทำให้สิ่งเหล่านั้นเราสามารถทำมันออกมาได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื ม
Alljit แอปพลิเคชันเพื่อหัวใจ หากคุณกำลังต้องการใครสักคนที่พร้อมจะรับฟังโดยไม่ตัดสิน มาระบายความในใจได้ทันทีที่แอปพลิเคชัน Alljit ที่นี่เราพร้อมจะรับฟัง ดาวน์โหลดฟรีได้แล้ววันนี้ทั้ง iOS และ Android แล้วเราจะมาสร้างพื้นที่ปลอดภัยให้กันและกัน
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Alljit Podcast อีกเช่นเคยนะคะ แล้วก็วันนี้อยู่กับเจน แล้วก็อยู่กับพี่อีฟค่ะ สวัสดีค่ะพี่อีฟ
สวัสดีค่ะน้องเจน
อยู่กับช่วงพูดคุยอีกเหมือนเดิม episode นี้ค่ะพี่อีฟจะมาชวนพี่อีฟคุยเรื่องของทุกคนหันหน้าหนีฟังดูแล้วมันเศร้าๆอยู่นะคะพี่อีฟ
อือหือ
แต่ว่า
ค่ะ
ก็อย่างที่เราเคยได้ยินกันมาบ่อยๆว่าเรามนุษย์เนี่ยเป็นสัตว์สังคมคือเราต้องอยู่ในสังคมแล้วก็ต้องใช้ชีวิตพึ่งพากันและกันไม่สามารถใช้ชีวิตอยู่ด้วยตัวคนเดียวลำพังได้ไงค่ะ
อือหือ ค่ะ
เออ ซึ่งบางครั้งอ่ะเราก็ไม่ได้รับการตอบรับจากคนรอบข้างขนาดนั้นทำให้เรารู้สึกไร้ค่า รู้สึกไม่มีค่า เพราะว่าทุกคนหันหน้าหนี อย่างเงี้ยจะทำยังไงกันดีคะพี่อีฟเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกัน แต่ก่อนอื่นขอถามคำถามแรกค่ะว่าจริงไหมที่เราที่เป็นคนมนุษย์ธรรมดาเนี่ยต้องการพึ่งพิงพึ่งพาอาศัยผู้อื่น
ค่ะ
อืม ต้องการ
อืมอืม
social support
พี่ว่ามันเป็นเรื่องปกตินะ เพราะว่าตั้งแต่เกิดมาแรกเกิดเราต้องมีแบบภาวะการผูกพันทางอารมณ์กับใครสักคนหนึ่งอยู่แล้วอะไรเงี้ยซึ่งนั่นก็เป็นการพึ่งพิงบางอย่าง
ค่ะ อือหือ
ในเรื่องของอารมณ์และความรู้สึก ซึ่งสิ่งเหล่านั้นเวลาที่เรายึดโยงอารมณ์ของเรากับคนอื่นๆอะไรเงี้ยแน่นอนว่าเวลาที่เราไม่สบายใจเรารู้สึกไม่ปลอดภัยเรารู้สึกไม่มั่นคงข้างในอย่างเงี้ยเราก็ต้องการใครสักคนหนึ่งที่แบบมาเป็นที่พึ่งพิงให้กับเราหรือว่ามาเป็นจุดพักพิงให้กับใจจังเลยอะไรเงี้ยเปรียบเหมือนเวลาที่เราปลูกต้นไม้ใหญ่แล้วลมมันพัดแรงมากๆอ่ะขนาดต้นไม้เองบางทีมันใหญ่มากๆมันก็รับมือไม่ไหว
อือหือ อือหือ
มันก็คงต้องการใครสักคนหนึ่งมาแบบมาทำอะไรบางอย่างมาหาที่ยึดให้หน่อยมาทำแบบหลังคาป้องกันให้หน่อยเพราะมันคุมลมไม่ได้แล้วมันก็คุมตัวเองไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยสุดท้ายมันก็ยังต้องการการพึ่งพิงจากใครสักคนหรืออะไรสักอย่างที่ทำให้มันยังคงยืนอยู่ได้นั่นขนาดต้นไม้อะค่ะ
อือหือ อือหือ
พี่ว่ากับมนุษย์เราก็ต้องเป็นแบบนั้นแต่ว่าการพึ่งพิงหรือการพึ่งพาตัวเองมนุษย์เราจะใช้กันอย่างธรรมชาติอยู่แล้วบางทีเราไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าเรากำลังใช้มันเพราะมันคือวิธีการที่เรากำลังปรับสมดุลของตัวเองเวลาที่เราเจออะไรบางทีเรารู้สึกแบบเหนื่อยมากๆอย่างเงี้ยเราก็อยากงอแงกับใครสักคน
อือหือ ค่ะ ใช่อยากบ่น
เพื่อ อืมอยากบ่นอยากงอแงสิ่งเหล่านั้นมันก็คือการที่แบบเราต้องการการ support
อือหือ
อืมมันก็คือการต้องการพึ่งพิง
อื
ใครสักคนหนึ่งได้ไหมที่ทำให้ฉันกลับไปเป็นเด็กได้อีกครั้งอะไรเงี้ยค่ะอืม
ม อะฮะ อืม เพราะฉะนั้นคำถามที่เจนเตรียมมาอีกหนึ่งข้อคือ
ค่ะ
เราสามารถผ่านปัญหาต่างๆไปโดยไม่ต้องพึ่งพา คนอื่นเนี่ยเป็นไปได้ไหมคะ
พี่ว่ามันเป็นไปได้ มันมันเป็นไปได้อยู่แล้ว เพราะหลายๆคนก็เรียนรู้วิธีการเหล่านั้นกับตัวเองมาโดยตลอด ตั้งแต่เด็กจนโตเขาก็เรียนรู้มาว่าเขาต้องพึ่งตัวเองทั้งในการคิดการตัดสินใจการรับมือกับปัญหาการดูแลตัวเอง คือถ้าเขาถูกหล่อหลอมหรือประสบการณ์เขาสอนเขาว่าเขาพึ่งใครไม่ได้
อืม
เขาก็จะทำทุกอย่าง ด้วยตัวของของเขาเอง
อืม
อืมซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยการที่เราเลือกการที่เราทำการที่เราไม่ต้องพึ่งพิงใครแล้วพึ่งพาตัวเองมันก็คือการตัดสินใจและยินดีที่จะรับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นตามมาด้วยตัวของเราเองมันมันเกิดขึ้น
อืม อืม
มันเกิดขึ้นได้ถ้ามันจะเป็นแบบนั้นอะไรเงี้ยแต่ว่าคนเราโดยส่วนมากแล้วเนี่ยเราก็ต้องประเมินตัวเองด้วยอะค่ะว่า
อือหือ
จริงๆไอ้การที่เรามีทัศนคติว่าเราไม่อยากพึ่งพาคนอื่นเพราะประสบการณ์มันสอนเราว่า พึ่งตัวเองดีที่สุดแต่อย่าลืมว่าเราเป็นมนุษย์มันก็ต้องมีวันหนึ่งที่เราไม่ไหวได้เหมือนกัน
อือหือ
พอเราไม่ไหว แบบนั้นน่ะมันก็คงต้องมีบางอย่างเข้ามาฮีลใจในวันที่เราแบบห่อเหี่ยวมากๆมันก็ต้องมีน้ำสักหยดหยดลงไปที่ใจเพื่อให้เรากลับมาฟูได้อีกครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื
อืมสุดท้ายมันก็ยังคงเป็นวัฏจักรแบบนั้นในการแบบใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันอย่างเงี้ยค่ะอืม
ม อื มเพราะฉะนั้นโอเคถ้าสมมติว่าเราเป็นคนคนหนึ่งแล้วเราต้องการ Social Support มันก็เป็นเรื่องปกติแต่ถ้าสมมติว่าเราไม่ต้องการแล้วเราต้องการที่จะผ่านปัญหานั้นไปคนเดียวจริงๆเราก็สามารถทำได้ด้วยเช่นเดียวกัน
อื ม ค่ะ มันอาจจะขึ้นที่ประสบการณ์ของบุคคลด้วยอะคือบางคนก็เรียนรู้ที่จะพึ่งพามาโดยตลอดอืม
อืม อือฮึ
มีคนคอยช่วยคอยดูแลคอย support อยู่ตลอด เขาก็จะเรียนรู้ว่าเวลาที่ฉันไม่สุขสบายฉันรู้สึกไม่มั่นคงในความรู้สึกฉันต้องวิ่งไปหาบางอย่างเพื่อให้ฉันได้พิงได้พักอย่างที่เล่าไปว่าบางคนก็มีประสบการณ์ว่าแบบตัดสินใจด้วยตัวเองมาโดยตลอดไม่ต้องพึ่งพาใครก็อยู่ได้จนถึงทุกวันนี้เพราะฉะนั้นวันหนึ่งก็ไม่จำเป็นต้องตัดสินใจที่จะไปพึ่งคนอื่น
อืมประสบการณ์อือฮึ
อืมคนเหล่านั้นก็คงมั่นใจมากพอว่าเขาสามารถรับได้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับตัวเขาเองก็ตามเนี่ยไม่ว่าจะบวกและลบเขาก็ยินดีที่จะรับกับมัน
อืม อืม อืม
เพราะเขาอาจจะมีทัศนคติว่าฉันมีแค่ตัวฉันเอง
อืม อ่า
อืมค่ะ
แล้วเพราะอะไรคะพี่อีฟเวลาที่เราไม่มี Social Support เราจะรู้สึกแย่อย่างเจนเนี่ยเป็นคนหนึ่งเลยที่สมมุติว่ารู้สึกอยากบ่นอยากพูดมากเลยแล้วถ้าไม่ได้พูดแล้วหรือว่าแบบยังไม่มีใครที่จะแบบว่าคุยกับเราได้หรือรับฟังเราได้แล้วจะแบบเอองอแงกว่าเดิมอีกเพราะพอรู้สึกว่าต้องการ
ค่ะ อืม อืม
Social Support มากๆเลยนะคะพี่อีฟ
อืมอืม
อืม
อย่างแรกเลยเพราะเรารู้สึกว่าเราไม่สำคัญกับใครแล้วอะอืมเวลาที่เราต้องการเราไม่มีใครเราก็จะเริ่มแบบสงสัยแล้วว่าเอ๊ะฉันสำคัญกับใครบ้างไหมนะฉันมีความสำคัญมากพอไหม
อื ม อือหือ
ฉันเป็นใครที่คนอื่นไม่ไม่ให้ความสำคัญขนาดนั้นหรอ
อือฮึ
มันคงรู้สึกแย่เหมือนกันนะเวลาที่เราคิดว่าเราไม่สำคัญกับใครเลยอะอย่างที่สองเลยคือเราไม่มีค่ากับใครจริงๆหรอ
อือฮึ อือฮึ
อืมมันแย่นะเวลาที่หลายๆคนคงเข้าใจอยู่แล้วค่ะว่าไม่มีค่าฉันไม่มีค่าเลยอะแค่ฟังมันก็ยังรู้สึกว่าแบบอืมเจ็บปวดจังเลยใช่ไหมแล้ววันหนึ่งที่เราต้องการการ
อือฮึ ใช่ค่ะ
support แล้วมันไม่มีอะเขาคงสงสัยในตัวเองว่าฉันไม่มีค่าพอที่ใครสักคนหนึ่งจะมาแบบเป็นที่พึ่งพิงให้ฉันได้หรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ อือฮึ
อืมอีกอันนึงเลยก็คืออาจจะสงสัยถึงกระทั่งที่ว่าฉันดีไม่พอ
อืม
ที่จะถูกรักจากใครสักคนเลยเหรออื
อา
มพอเราแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนเราห่อเหี่ยวอยู่แล้วเราหดหู่
ใช่ค่ะพี่อีฟอือฮึ
แล้ววันหนึ่งเราก็ต้องมาแบบมองหาใครไม่เจอเราก็คงสงสัยเนาะว่าแบบ
อืม ใช
เออห่รือเราแบบแย่จังเราดีไม่พอจังเลย
ใช่
ดีไม่พอจนแบบใครก็แบบไม่สามารถที่จะมารักตัวฉันได้มันคงสงสัยในตัวเองแล้วก็รู้สึกแย่มากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืม เกิดเป็นความรู้สึกที่เราพูดกันว่าทุกคนหันหน้าหนีได้อืม
อืมอืม
แล้วอย่างเงี้ยค่ะพี่อีฟเราอาจจะต้องการสิ่งสิ่งนั้นจริงๆ
ค่ะ อือหือ
แต่เราจะรู้ได้ไงคะว่าเราเกินพอดีไปหรือเปล่าหรือว่าโอเคเราต้องการมันในระดับที่พอดี
อืมอืม อืมอย่างแรกถามตัวเองว่าเลือกชีวิตตัวเองได้ไหม
อือหือ
หรือว่าพอจะเลือกอะไรสักอย่างหนึ่งเราต้องวิ่งหาใครสักคนหนึ่งแบบเอ้ยคิดช่วยหน่อยสิอันนี้ดีไหมหรือเอาอันไหนดีหนึ่งสองสามสี่อะไรเงี้ยมันอาจจะต้องถามตัวเองก่อนว่าเรากล้าที่จะตัดสินใจเลือกชีวิตของตัวเองได้ด้วยตัวเองไหม
อืม อ่า
อืมหรือเราต้องการการแบบ confirm จากคนอื่นการยืนยันจากคนอื่นแม้กระทั่งการเลือกเส้นทางชีวิตของตัวเองอีกอันนึงเลยก็คือเรายึดโยงตัวเองกับคนอื่นๆมากไปไหม มากไปไหมในที่นี้คือเราพยายามจะคิดแทนคนอื่น เช่นเราจะทำอันเนี้ยคนอื่นจะมองยังไง คนอื่นจะคิดยังไงจนทำให้เราแบบตัดสินใจได้ยากจังเลยทั้งๆที่เรามีคำตอบในใจ
อ่า อ่า
แต่เรายึดโยงตัวเองกับคนอื่นมากๆ จนทำให้เราไปคิดแทนเขาว่าเขาจะรู้สึกยังไงอะไรเงี้ยหรือเขาจะคิดยังไง
อื ม
เขาจะแบบเสียใจไหม เขาจะโกรธไหม
ค่ะ
เขาจะเศร้าไหม อะไรก็ตามแต่มันแปลว่าเราเราเราไม่ได้พึ่งพิงความต้องการของตัวเองจริงๆ แต่เรากำลัง
อืม
ยืนอยู่บนพื้นฐานของความต้องการของคนอื่นที่มันมากเกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อย่างสุดท้ายเลยพี่ว่าสิ่งที่เราอยากทำหรือสิ่งที่เราคิดแล้วเราได้ทำมันไหม
อ๋อ
อืม หรือเราแค่รอดูว่าสิ่งเนี้ยที่เราจะทำสิ่งเนี้ยที่ที่เราจะเลือกมันจะได้ผลตอบรับจากคนอื่นๆไหมบางคนตั้งใจเรียนมากๆเพียงพอต้องการให้พ่อชม บางคนตั้งใจทำงานมากๆเพียงเพราะต้องการให้พ่อแม่ภูมิใจ
อืม
บางทีสิ่งเหล่านี้มันคือการการพึ่งพิงทางความรู้สึกโดยที่เราไม่รู้ตัวแต่ถ้าสมมติว่าเรายืนได้ด้วยตัวเองแล้วเราพึ่งพาตัวเองจริงๆการที่เราจะเรียนเรียนได้ดีเราก็ควรจะดีใจได้ด้วยตัวเองเราก็ควรจะตัดสินใจได้ด้วยตัวเองว่าเราอยากจะเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อือฮึ
อืมหรือการที่เราเรียกร้องอยู่ข้างในและมองหาแต่คนอื่นๆที่อยู่รอบตัวอยู่ตลอดเวลาอันนั้นก็เป็นอีกสัญญาณหนึ่งที่ที่อาจจะทำให้เราตระหนักได้ว่าเอ๊ะหรือว่า เราต้องการการพึ่งพิงคนอื่นอยู่ตลอดเวลาจนทำให้เราแบบต้องโอนเอนอยู่ตลอดเวลาค่ะอืม
อือฮึ สั่นคลอนตลอดเวลา เอ๊ะ ทางไหนดีนะ ตัดสินใจไม่ได้สักที
อืมค่ะ
อืม แล้วอย่างงี้จะบริหารยังไงอะกับการพึ่งพิงพึ่งพาคนอื่นให้มันพอดีดีคะพี่
อืมอย่างอย่างแรกเลยเราต้องมองเห็น resource หรือศักยภาพที่มีในตัวเองว่าเราทำมันได้เราอยู่ได้ด้วยตัวเองเราทำมันได้ด้วยตัวเองเราคิดได้เราตัดสินใจได้
อืม
เราเลือกชีวิตเราได้ด้วยตัวของเราเอง ถ้าเราเห็นแบบเหมือน resource ที่มันอยู่ข้างในหรือเห็นศักยภาพของตัวเราเองจริงๆอ่ะ
ค่ะ
เราก็จะเชื่อมั่นว่าเราทำมันได้ อืมแล้วมันก็มันก็ไม่ต้องร้องขอจากใครไม่ต้องการคำคำตัดสินจากคนอื่นไม่ต้องการ choice ไม่ต้องการการยืนยันจากคนอื่นเพื่อมาทำให้สิ่งเหล่านั้นเราสามารถทำมันออกมาได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื ม
อีกอันนึงเลยคืออยากให้รู้จักการใช้ชีวิตของตัวเองมองให้เห็นความสุขเล็กๆที่มันมีอยู่รอบๆตัว อืมคือบางทีเราเราร้องขออยู่ตลอดเวลาจนบางทีเราแบบมีความสุขด้วยตัวเองไม่ได้
อืม ไม่ได้
อืมหรือบางคนแบบมีภาวะพึ่งพิงมากๆเขาก็จะแบบไปไหนคนเดียวไม่ได้เลยโอ้ต้องไปกับคนนี้ถึงจะมีความสุขมันคือการสร้างเงื่อนไขให้ชีวิตมันดูยากขึ้นอะเอออย่างจะไปซื้อข้าวก็ขับรถซื้อข้าวกินข้าว
อื ม อืม
กลับบ้าน
อะฮะ
เออมันมันทำได้ด้วยตัวเองใช่แต่กับบางคนอาจจะรู้สึกว่าก็ไม่รู้จะกินอะไรก็ไม่รู้จะเลือกอะไรไม่รู้จะกินร้านไหนดีอะไรอย่างเงี้ยลองลองเลือกเองชีวิตเราเป็นของเราเราลองเลือกเองอยากกินอะไรก็กินอยากไปซื้อตรงไหนก็ซื้อเอออยากกินที่ร้านอยากกลับบ้านทำแค่นั้นเลยเข้าใจการใช้ชีวิตของตัวเองว่าสิ่งเหล่านี้เราสามารถสร้างมันได้ด้วยตัวเองมีความสุขกับตัวเองในเรื่องเล็กๆน้อยๆได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะโดยเฉพาะเวลาที่ตัวเราเองทำอะไรผิดพลาดเรียนรู้ที่จะให้อภัยตัวเองพอเราให้อภัยตัวเองได้เราก็จะไม่ตำหนิตัวเองแล้วเราก็จะไม่มองตัวเองแย่เราก็จะรับรู้ได้ถึงการมีอยู่ของตัวตนของตัวเราเองเราก็จะลดการพึ่งพิงคนอื่น
ก็ทำด้วยตัวเอง กับซื้ออืม ค่ะ
มันหมายถึงว่าเราจะมั่นใจในตัวเองมากขึ้นแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราอภัยตัวเองไม่เป็นเลยเนี่ยเราจะมองไม่เห็นแม้กระทั่งด้านดีๆของตัวเองเพราะเพียงแต่เจนไปมองจุดผิดพลาดที่ตัวเองเคยทำแล้วเจนก็ตัดสินตัวเองอยู่ตลอดเวลาว่า ฉันมันแย่
อือฮึ
เจนก็ต้องเรียกร้องจากคนอื่นเพื่อเข้ามาเติมเต็มตัวเราเองว่าฉันยังคงอืมฉันยังดีอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างสุดท้ายเลยพี่มองว่าการที่เราจะพึ่งพาตัวเองได้
ให้รู้สึกดีขึ้น อืม
ง่ายๆ คือคนที่ยิ้มให้ให้เราได้บ่อยที่สุดก็คือตัวเราเอง
อืม
อืม กลับกลับมาลองยิ้มให้ตัวเอง กลับมาลองทักทายตัวตนที่เราเป็น การที่เราไม่ต้องรอคอยความสุขจากใคร ไม่ต้องรอคอยรอยยิ้มจากคนอื่น แล้วเราทำมันได้ด้วยตัวเอง มันก็จะทำให้เราลดการพึ่งพิงคนอื่น ไม่ต้องร้องขอจากคนอื่น เพราะเราสามารถสร้างมันได้ด้วยตัวเองเนี่ยค่ะอืม
อืม ค่ะอืม การพึ่งพิงพึ่งพาคนอื่นมันก็สำคัญ แต่ว่าสุดท้ายมันก็ไม่ได้สำคัญที่สุด เพราะว่าเราก็ยังมีตัวเองที่
อืม
เหมือนเป็นที่พึ่งพิงให้ตัวเองได้อยู่ อืม
อืม เพราะสุดท้ายเราไม่ว่าเราจะขอความเห็นจากคนอื่น เราจะอยากมีใครสักคนไปด้วย สุดท้ายเราเลือกไง
อืม
ใช่ไหม เพราะว่า น- น- นั่นก็คือวิธีการหนึ่งแล้วที่บ่งบอกว่าเราเองเราก็อยากจะทำอะไรได้ด้วยตัวเองแหละ แต่เพียงแต่ว่าจุดจุดจุดลองหาตัวเองก็ได้ว่าข้างหลังมันคืออะไร
ค่ะ
บางคนพึ่งพิงคนอื่นเป็นเพราะว่ารู้สึกไม่มั่นคงปลอดภัย บางคนกลัว บางคนกังวล เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ว่ามันมีสิ่งเหล่านั้นอยู่ ลองทำงานกับมัน จัดการมัน ไม่ให้มันควบคุมเรา แต่เราเป็นคนควบคุมความรู้สึกเหล่านั้นของเราเอง เราก็จะกล้าที่จะทำอะไรหลายๆอย่างได้ด้วยตัวเองเนี่ย
อืม
คือจริงๆการพึ่งพาตัวเองมันมีข้อดีเยอะมากๆ
อืม ค่ะ
แต่มันไม่ได้หมายความว่าการที่ที่เราเราพึ่งพาตัวเองได้แล้วเราจะไม่พึ่งพาใครเลยอะเพราะสุดท้ายมนุษย์คือสิ่งที่เราจะต้องอยู่กันเป็นกลุ่มก้อน
อือฮึ อือฮึ
อืม เพราะพอเราเราพึ่งพาตัวเองมากๆแล้วเราไม่อยากพึ่งพาคนอื่นเลยอย่างเงี้ย ถามตัวเองว่าแน่ใจเหรอว่ามันมีความสุขได้จริงๆอะไรเงี้ยอืม
อื ม
ค่ะ
อืม อย่างที่พูดกันค่ะว่าถ้าเกิดความรู้สึกว่าทุกคนหันหน้าหนีขึ้นมาเจนว่ามันมันมันเป็นความรู้สึกที่ค่อนข้างแย่แล้วก็
อืม ค่ะ
ไม่อยากรับมันอะไม่ยอมรับมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่อีฟจะรู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่าใช่ไหมคะแล้วเราจะ
อืมอืมค่ะ อืม
จัดการกับความรู้สึกที่เกิดขึ้นได้ยังไงคะ
ก็คงต้องตั้งคำถามกับตัวเองก่อนว่าเพราะอะไรถึงมองว่าตัวเองไม่มีค่า
อืม
ถ้าถ้าเรามองกันอย่างตลกตลกอะในตัวเราตอนนี้มีค่าทั้งหมดเลยนะ แต่เพียงแต่ว่าเรามองไม่เห็นหรือเปล่า
อืม
อืม อยากให้มองผ่านเลนสายตาของตัวเอง เพราะเวลาที่เรามองว่าเราไม่มีค่าหลายๆครั้งเราฟังเสียงของคนอื่น เรากำลังใช้ไม้บรรทัดของคนอื่นมาวัดตัวเอง เรากำลังมองตัวเองผ่านเลนสายตาของคนอื่นอยู่อย่างเงี้ย พี่มีคำถามที่ถ้าคุณผู้ฟังลองลองตั้งคำถามแล้วลองลองทบทวนตัวเองดู อย่างแรกลองถามตัวเองดูว่าไอ้ความไม่มีค่าของเราที่เรารับรู้ตัวเองแบบนั้นน่ะ จริงๆแล้วเราไม่มีอะไรที่เราดูแตกต่าง หรือมันมีอะไรไหมที่มันเป็นเอกลักษณ์ของตัวเราเอง แต่คนอื่นไม่มีหรือเปล่า
อ
อืม เห็นืมันเห็นมันบ้างไหมเนี่ย
ม
ถ้าถามน้องเจนน้องเจนว่ามี
อืม
มีอะไรบ้างที่เรารู้สึกว่ามันเป็นเอกลักษณ์ของเราเนี่ย
อืม
มีไหมของเจอืม
มีค่ะหนูคิดออกอะไรเงี้ยอืม
อืม พอเราเห็นว่า เฮ้ย นี่คือความยูนิค คือเอกลักษณ์ของเราอ่ะ มันก็คือคุณค่าที่คน คนอื่นไม่มีอ่ะเรามีแล้วลอง
อืม
ลองมองย้อนดู อีกอันนึงที่หลายๆครั้งพี่มักจะช่วยคนไข้ว่าเนี่ยวัน วันเนี้ยไม่ ไม่มีค่าไม่เป็นไร แต่ลองออกไปแล้ว ลองมองหาโอกาสที่เราจะช่วยเหลือคนอื่นหน่อยได้ไหม อืมอืม
อืม
พอเวลาที่เราได้ช่วยคนอื่น มันคือการให้ อืมพอเรา เรียนรู้ที่จะให้คนอื่นบางทีมันจะเกิดเป็นความรู้สึก fulfill บางอย่างในใจ
อือฮึ
อะเออว่าแบบ
อืม
เออจริงๆเราอาจจะไม่มีค่าสำหรับคนนี้แต่เรามีค่าสำหรับคนที่เรากำลังให้อยู่อะอืมเขาก็จะ
อืม
appreciate หรือเขาก็จะชื่นชมสิ่งที่เราทำมันก็จะเติมเต็มความรู้สึกเหล่านั้นของตัวเองอะไรเงี้ยหรือกับอีกคำถามหนึ่งลองถามตัวเองว่าแบบรอบๆตัวเนี่ยไอ้คำว่าเราไม่มีค่าแหละมันยังรู้สึกกับตัวเองแบบนั้นได้แต่
อื ม ค่ะ
รอบๆตัวลองนึกถึงหน่อยได้ไหมว่าเราไม่มีคนรักอยู่รอบๆตัวจริงหรอ
อืม
อืมลองเขียนชื่อเขาออกมาหน่อยได้ไหมว่า เขาเป็นใครบ้างเนี่ยบางทีเราอาจจะกำลังโฟกัสกับคนที่เขาไม่ได้รู้สึกรักเราหรือเปล่า
อา อืมใช่ค่ะพี่
อืมอืมอืมพอเราเขียนออกมาแล้วบางคนอาจจะเห็นได้แบบสักสองสามคนแต่อย่างน้อยมีนะ
เออใช่
เออ
เหมือนกับคำว่าแบบที่มีคนคบอยู่ทุกวันเนี้ยมันต้องมีข้อดีอยู่บ้างแหละ อะไรเงี้ย ถ้าพูดกันง่ายๆ
อืมอืม
อะไรเงี้ยนะคะอืม
เออ คือคือพอเราเริ่มเห็นชื่อของคนที่รักเราเราจะรู้สึกว่าเรามีค่าสำหรับคนเหล่านี้แหละแต่เราอาจจะไม่มีค่าสำหรับคนที่กำลังทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่มีค่าอาจารย์จิตแพทย์ท่านหนึ่งเคยบอกพี่ว่า
อือฮึ
เวลาที่เรารู้สึกว่าเราไม่มีค่าให้เราหันหันหน้าไปหาคนที่เรารัก
ค่ะ
เพราะเพียงแค่การที่เราถูกรักอะมันก็ทำให้เรารู้สึกรับรู้ได้ถึงคุณค่าของชีวิตตัวเองได้อย่างเงี้ยค่ะอืม
อืม อืม อื ม
ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่หลายๆคนหลงลืมมันไปอะไรเงี้ยแล้วก็จับจดอยู่กับคำว่าเราไม่มีค่าจังเลย
ใช่ค่ะ อืม ใช
แต่ถ้าถามหาว่าแบบแล้วมีสถานการณ์ไหนหรอที่มันบอกเราว่าเราไม่มีค่า
่
โอ้มันคงมีเกิดขึ้นในหัวแบบสามสี่ห้าหกข้อค่ะพี่อีฟแล้วมันเป็นไปได้เหรอตลอดชีวิตที่ผ่านมาเนี่ยมันมันไม่มีสักเหตุการณ์หนึ่งเหรอที่ทำให้เรารู้สึกรับรู้ได้ถึงคุณค่าในตัวเองบ้างอะไรเงี้ย
อืมเออ
อืมบางทีมันอาจจะต้องเถียงกับตัวเองบ้างในวันที่แบบเราคิดแบบนั้นกับตัวเองแต่ถ้าเราลองทบทวนในชีวิตดูเนี่ยโอ้จริงๆก็มีหลายครั้งนะที่แบบ
อือฮึ อือฮึ
รับรู้ถึงคุณค่าของตัวเองได้มีหลากหลายสถานการณ์มากเลยที่บอกเราว่าเราเป็นคนหนึ่งที่มีค่านะอะไรอย่างเงี้ยอืม
อา
แต่ว่าเรื่องนี้เราต้องฝึกฝนกับตัวเองแล้วฝึกตั้งคำถามกับตัวเองบ่อยๆเวลาที่มีอะไรเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยลองถอยออกมาหนึ่งก้าวแล้วมองเข้าไปใหม่ว่าผู้หญิงคนนี้ไม่มีค่าจริงหรอ
ค่ะ อืม อืม
อืมเธอเห็นอะไรในตัวเขาไหมอะไรเงี้ยอืม
อืม
แล้วมันจะค่อยๆกลับไปสัมผัสกับสิ่งเหล่านั้นแล้วกลับมามองสิ่งที่มันมีในตัวเองจริงๆอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มันไม่หายไปนะ
ใช่
มันไม่หายไปในพริบตาเดียวถ้าเราไม่ฝึกแล้วไม่เรียนรู้ที่จะทำให้ให้ความความคิดหรือว่าความเชื่อเหล่านี้ที่เรามีต่อตัวเองมันแข็งแรงขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
ค่ะ อื ม ใช่ เหมือนเพราะว่าบางทีเราเหมือนเป็นคนที่อยู่ในปัญหา แล้วเราจะรู้สึกว่า โอ้ย มันใหญ่มากเลย มันมืดไปทุกอย่างเลย แต่ถ้า
ค่ะ
ลองถอยออกมาที่พี่อีบอก ก็จะได้
อืม
เห็นมุมมองอื่นๆ แล้วก็เห็นคุณค่าในตัวเองเพิ่มขึ้นอืม
ค่ะ ค่ะ
สำหรับ episode นี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณพี่มากๆเลยที่มา
ค่ะ
ร่วมพูดคุยกันในประเด็นที่ว่าทุกคนหันหน้าหนี ซึ่งความรู้สึกเนี้ยนะคะ มีวิธีแก้ไขอีกตั้งมากมายค่ะ เช่นการตั้งคำถามกับตัวเอง ลองถอยออกมามองตัวเอง หรือว่าลองหันไปหาคนที่ เรารักก็ได้ค่ะ เราจะได้พบคุณค่าที่มีอยู่ในนั้นค่ะ สำหรับ episode นี้ก็ต้องขอบคุณพี่อีฟมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Alljit นี่คือพื้นที่ปลอดภัยสำหรับคุณ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ ทั้ง iOS และ Android